เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระมหาสมณะเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้
ตอนที่สามสิบสอง ท่านพระสารีบุตรถูกพระฉัพพัคคีย์กีดกันเสนาสนะ เหตุการณ์เกิดในพรรษาที่สอง หลังจากท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีได้บรรลุเป็นพระโสดาบันที่ป่าช้าสีตวันแล้ว มีใจศรัทธาสร้างวัดถวายและนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้า ให้มารับวัดพระเชตวันมหาวิหาร จากพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ชาดกเล่มสาม ภาคหนึ่ง หน้าสามร้อยห้าสิบ และอรรถกถา เอกนิบาตชาดก กุลาวกะวรรค ติติระชาดก ว่าด้วยผู้มีความอ่อนน้อม ความพิสดารว่า เมื่อท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี สร้างวัดเชตวันเสร็จ ส่งคนไปนิมนต์พระศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ถึงนครเวสาลี ประทับอยู่ในนครเวสาลี แล้วทรงพระดำริว่าจักไปนครสาวัตถี จึงเสด็จดำเนินไปตามทาง สมัยนั้น อันเตวาสิกของภิกษุฉัพพัคคีย์ กลุ่มสหายชาวกรุงสาวัตถีรวมหกคน มาบวชเพื่อหาลาภ ได้ก่อกรรมต่างๆ เป็นเหตุให้พระบรมศาสดาต้องบัญญัติพระวินัยมากมาย ได้พากันล่วงหน้าไปจับจองเสนาสนะด้วยการพูดว่า เสนาสนะนี้จักเป็นของอุปัชฌาย์ของพวกเรา เสนาสนะนี้จักเป็นของอาจารย์ของพวกเรา เสนาสนะนี้จักเป็นของพวกเราเท่านั้น พระเถระทั้งหลายที่มาภายหลัง จึงไม่ได้เสนาสนะ อันเตวาสิกของท่านพระสารีบุตรเถระ พากันแสวงหาเสนาสนะเพื่อพระเถระก็หาไม่ได้ ท่านพระสารีบุตรเถระ เมื่อไม่ได้เสนาสนะจึงยับยั้งอยู่ ด้วยการนั่งและการเดินจงกรมที่โคนไม้แห่งหนึ่ง ในที่ไม่ไกลจากเสนาสนะของพระศาสดานั้นเอง ในเวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาเสด็จออกมาทรงพระกาสะ คืออาการไอ พระเถระก็ไอขึ้น พระศาสดาตรัสถามว่า นั่นใคร ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่า ข้าพระองค์สารีบุตรพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า สารีบุตร เธอทำอะไรอยู่ในที่นี้ ในเวลานี้ ท่านพระสารีบุตรกราบทูลเรื่องราวนั้น เมื่อพระศาสดาได้ทรงสดับคำของท่านพระสารีบุตรแล้ว ทรงรำพึงว่า ในบัดนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ภิกษุทั้งหลายยังไม่เคารพ ไม่ยำเกรงกันและกัน เมื่อเราปรินิพพานแล้ว ภิกษุทั้งหลายจักทำอย่างไรกันหนอ ธรรมสังเวชก็เกิดขึ้น เช้าวันนั้น พระองค์จึงรับสั่งให้ภิกษุสงฆ์ประชุมกัน แล้วสอบถามภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าอันเตวาสิกของภิกษุฉัพพัคคี ล่วงหน้าไปกีดกันเสนาสนะ ของภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระเจ้าข้า พระองค์จึงทรงติเตียนพระฉัพพัคคี แล้วตรัสธรรมกถาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ใครหนอย่อมควรแก่อาสนะอันเลิศ ภิกษุบางรูปอาจกล่าวว่า ผู้บวชจากตระกูลกษัตริย์บ้าง ผู้บวชจากตระกูลพราหมณ์บ้าง ผู้บวชจากผู้ที่ได้อภิญญาบ้าง เรากล่าวว่ามิได้เป็นเช่นนั้น พระภิกษุผู้แก่กว่าเป็นผู้สมควรในอาสนะอันเลิศ คือสารีบุตร อัครสาวกของเรา เป็นผู้ประกาศธรรมจักร ควรแก่การได้เสนาสนะที่ติดกับเรา แต่สารีบุตรไม่ได้เสนาสนะ จึงต้องอาศัยอยู่โคนไม้ตลอดราตรี เธอทั้งหลายไม่เคารพ ไม่ยำเกรง มีความประพฤติไม่เป็นสภาคะกัน เข้ากันไม่ได้ อย่างนี้ เมื่อเวลาล่วงไปจักทำอย่างไร จึงประทานโอวาทแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อน แม้สัตว์ดิรัจฉานทั้งหลายก็ยังรู้คิดว่า พวกเราจักรู้ผู้ที่แก่กว่า จึงกระทำอภิวาทแก่ผู้แก่กว่านั่น พระองค์ได้ยกชาดกขึ้นแสดงว่า ในอดีตกาลมีนกกระทา ลิง และช้าง ถามกันว่าใครพบต้นไทรต้นนี้ก่อนกัน ช้างบอกว่าตอนยังเล็กเคยเดินคร่อมต้นไทรนี้ ลิงบอกว่าตอนยังเล็กเคยนั่งบนพื้นดินแล้วเด็ดยอดไทรกิน นกกระทาบอกว่าตนเป็นคนไปกินลูกไทรแล้วมาถ่ายมูลไว้จนเป็นต้นไทรนี้ ดังนั้นจึงนับว่า นกกระทาอาวุโสที่สุด ลิงเป็นรอง ส่วนช้างเป็นลำดับสุดท้าย สัตว์ทั้งสามจึงเคารพกันตามลำดับ และตั้งแต่นี้ไป ท่านผู้อาวุโสที่สุดพึงให้โอวาทและอนุสาสนีแก่เราทั้งสองด้วย ตั้งแต่นั้นมา นกกระทาได้ให้โอวาทแก่ลิงและช้างเหล่านั้น ให้ตั้งอยู่ในศีล สหายทั้งสามอยู่ในศีลห้า และมีความเคารพยำเกรงซึ่งกันและกัน เป็นมิตรต่อกัน ในเวลาสิ้นชีวิตได้มีเทวโลกเป็นที่ไป การสมาทานของสหายทั้งสามนั้น ได้ชื่อว่าติติระพรหมจรรย์ พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าสัตว์ดิรัจฉานเหล่านั้น ยังมีความเคารพ มีความยำเกรงกันและกัน พวกเธอทั้งหลาย ก็บวชในพระธรรมวินัย ที่เรากล่าวไว้ดีแล้วอย่างนี้ เพราะเหตุใด จึงไม่เคารพยำเกรงกันและกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตั้งแต่นี้ไป เราอนุญาตการอภิวาท การลุกรับ การอัญชลีกรรม สามีจิกรรม ตามผู้ที่พรรษาแก่กว่า พึงให้อาสนะเลิศ น้ำเลิศ ก้อนข้าวเลิศ แก่ผู้ที่พรรษาแก่กว่า เธอทั้งหลายผู้มาใหม่ ไม่พึงจับจองเสนาสนะของผู้พรรษาแก่กว่า ภิกษุใดกระทำ ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎดังนี้ แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า นรชนเหล่าใด ฉลาดในธรรม นอบน้อมต่อผู้ใหญ่ นรชนเหล่านั้น เป็นผู้ได้รับความสรรเสริญในปัจจุบันนี้ และมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร คฤหัสถ์ บรรพชิต หรือสัตว์ดิรัจฉานก็ตาม สัตว์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง เป็นผู้เฉลียวฉลาดในธรรม คือเป็นผู้มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่โดยวัย โดยความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ สัตว์เหล่านั้นย่อมได้รับการสรรเสริญ คือพรรณนาชมเชยในอัตภาพนี้แหละว่า เป็นผู้อ่อนน้อมต่อผู้เจริญ ที่สุดเพราะกายแตกไปแล้ว ย่อมบังเกิดในสวรรค์ พระศาสดาตรัสคุณของธรรม คือการอ่อนน้อมต่อผู้เจริญอย่างนี้แล้ว ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า ช้างผู้ประเสริฐในกาลนั้น ได้เป็นพระโมคคัลลานะ ลิงในกาลนั้นได้เป็นพระสารีบุตร ส่วนนกกระทาผู้เป็นบัณฑิตในกาลนั้น ได้เป็นเราตถาคต สรุปความจากพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า ผู้สมควรแก่เสนาสนะอันดับแรก คือพระพุทธองค์ อันดับสองคือท่านพระสารีบุตร อันดับสามคือท่านพระโมคคัลลานะ